สวัสดีครับ มาทำอะไรกันตั้งแต่6 โมงเช้าครับเนี่ย
เดี๋ยวเราจะไปคามิโคจิกัน แต่ตอนนี้หาตู้
เราจะเดินทางจากตอนนี้เราอยู่สถานีมัตสึโมโตะใช่ไหม เราจะไปคามิโคจิยังไง
เราจะไปลงรถไฟที่ไหนวะ ชินชิมาชิมะ ถ้าจำไม่ผิดนะ
แล้วก็คือนั่งรถบัสไปถูกไหมก็คือเราจองไว้แล้วมันต้องจองก่อนเท่านั้น
เราจองไว้แต่บัสเราต้องมาซื้อตั๋วรถไฟ
โอเคไป
เท่าไหนก่อน
เดินไปเลย <laughs> ซื้อตั๋วเลย
คามิโคจิมา ชิมะ สอง จำนวนคน ไหนว่าจำนวนคน ไหนซื้อทีละคน มันต้องเขียนได้ดิ
ใช่เลยเสียบต้อง
นี่ please use coin first มีว่าคอย700
อ๋อแย่ละ มันใช้แบงก์ก็ได้มั้ง
อืม
กูมีแต่แบงก์หมื่นด้วยดิมันจะทอนกูเป็นไรวะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูถ่ายไปให้ก่อนก็ได้
ถูกไหมชินชิมะชิมะ
โอเค กูได้เหรียญเต็มแล้วทีนี้ โอเค
โอ้จากขนาดนี้เห็นภูเขาสวยมาก รถไฟของเรามาแล้วไป เดินทางกัน อันนี้เราขึ้นบัสกันมาแล้วนะฮะ ออกจากสถานีก็จะเจอ bus terminal เลยนะครับผม ก็ถ้าไม่ได้จองล่วงหน้าก็ สามารถซื้อที่ bus terminal ได้ รถบัสก็จะเป็น รูปร่างหน้าตาประมาณนี้ เดี๋ยวเรา รอบัสออกแล้วก็เดินทางกัน หนาวเลย ถึงแล้วนะครับ เราลงป้ายไทโชพร ลงมาก็นี่วิวนี้เลย โคตรสวย เรากำลังจะเดินจาก ไทโชพรไปที่ กะปะบริดจ์นะครับ โอ้วิวสวยมาก อากาศก็โคตรหนาว รู้สึกคิดถูกมาก ๆ ที่ สุดท้ายเลือกใส่ Heattech มา ถือว่าเอาอยู่ ทางแอบเดินยากกัน แถม สวยโคตร น้ำใสมาก
มึงช่วยดูหลังให้ด้วยนะว่ากูจะไม่เอาอันนี้ไปชนใครนะโน้ต
หลังมึงก็กูนั่นแหละ
โอเค
คือสวย
เนาะ
คือสวยมากเมื่อกี้
ชิว
ถ่ายรูปจุดแรกไปแล้ว 40 นาที เดี๋ยวมาดูกันว่าจะไปถึง สะพานกัปปะกี่โมงตอนนี้ 9:40 ไปเดินทาง ก็ลง อันนี้มันจุดที่2นะครับ ชื่อ Mountain Yakedake มีจุดเด่นเป็นต้นไม้ต้นหนึ่งอันนี้
กูว่า
เนี่ยมันเป็นยังไง ในกล้องกูไม่เห็นเลยทีนี้
หลังจากพามา1 ชั่วโมงเราเดินมาได้ทั้งหมด ประมาณ50 เมตรนะครับ
ไอ้เหี้ย กูว่าไม่เกิน400 เมตรอะ แต่มันสวยจริงนะจุดถ่ายแต่ละจุดมัน ถ่ายได้ไปครึ่งชั่วโมงเลย โหน้ำใสมาก วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า ฉันเจอหมีตัวหนึ่ง
แต่ถ้ามึงซื้อไอ้นั่นมาใช้ตั้งแต่แรกนะไอ้ตัวที่กูแนะนำ
มันถามว่าน้ำผึ้งอยู่ไหน มันเป็นจุดที่ใครๆก็สั่นระฆังกันป่าวะ
อ่ะมึงไปตัดแล้วกัน อ่ะช่วยหน่อยทำเพื่อสังคม
อ๋อ มันแค่ไล่หมี
กางเกงขาวด้วยกู
มึงใส่เกงขาวมาทำเหี้ยอะไร
ถ่ายรูปสวย
โอ้ ไม่ไปใส่ในเมืองแล้วพี่
ไม่ได้คิดว่ามันจะเละขนาดนี้ฮะ
<coughs> มึงมาเดินป่าไอ้เหี้ยใส่กางเกงขาว
ผมก็คิดว่าเออมันก็คงแบบว่าระวังตัวได้
อ๋อได้ปะ แล้วมึงระวังได้ไหม
ก็พอไหวอยู่
มีหน้ามึงเลยไม่ยอมนั่ง <laughs> เขาว่าแถวนี้มีหมีนะครับ ชอบทางเดินของที่นี่เขาจะทำ ทางเดินให้เดินง่ายตลอดทางเลยนะครับ เห็นแล้วมันแบบรู้สึกน่าเดินไม่รู้ว่าที่ไทยมี ที่ไหนที่เขาทำอย่างนี้ไปบ้าง อุ้ยกระดิ่งหมีก็ หรือเนี่ยนี่มันห้ามสวนมันแบบ ต้องเดินคนละเลนวะ แบบรถสวนระวังรถสวนเลย
ไม่รู้ แต่ดีนะสวยดี
ตรงนี้ทำสวนเลย
น้ำลึก
ถึงจุดพักจุดถัดไปละ แต่สะพานนี้ยังไม่น่าใช่กับปะบิดเนาะ เออไม่ใช่หรอกอันนี้มันเล็กนิดเดียว โอ้น้ำใสมาก
แต่สวยอยู่นะ
อืม ครึ่งทางเรื่องเนี่ยเริ่มเหนื่อยนะ หิวด้วย รูปจากบนสะพานน่าจะสวยมาก แต่ได้โหสวย อุ้ยมุมนี้สวยมาก
思わないでしょ。
โอ้ยจุดถ่ายรูปตรงนี้สวยมาก พอเดินมาถึงสะพานแรกนะครับ ที่คน
ที่คนเยอะๆ
ถ่ายกันเยอะๆนะครับ เราไม่ต้องสนใจ เราเดินถัดมาสะพานที่สอง สวยกว่า ไม่มีคนด้วย แนะนำฮะ ตรงนี้สวยมากสวยมาก จากสะพานนะฮะ ตอนนี้เรามาได้ครึ่งทางแล้ว อีก 1.5 กิโล ตรงนี้ก็สวยนะเนี่ย ใสมาก อ๋อ มันเป็นเส้นนี้เหมือนกันแน่เลยกรม แต่มันเป็นฝั่งนู้นปะ
ใช่คนละฝั่งกัน
กับปะบิด ก็น่าจะเป็นเส้นเดียวกัน เอ้ยสวย สวยมาก สวยโคตร
長野県民みんな歌えるらしい。
ฟ้าเปิดด้วย
ลงไปเดินข้างล่างไหม
ได้
あ、まあでも道はあるはある。こっちが。降りる。
กูคิดว่า มันน่าจะทำได้ วิบากอยู่นี่
โอ้โห
น้ำโคตรใสเลยอะ
ฝั่งนี้ก็สวยเลยดูสิ
ทำไมน้ำมันใสได้ขนาดนี้วะ น้ำใสมาก น้ำอย่างเย็น ถ้าภาคเหนือเมืองไทยมีหิมะเนี่ยมันจะสวยอย่างนี้ไหม
ก็น่าจะอย่างนี้น้ำก็จะใส
เพราะน้ำที่ใสมันเป็นน้ำแข็งละลายเนาะ
ใช่
เป็นหิมะละลายน้ำเลยใสมาก อยากให้เมืองไทยมีหิมะ แต่ก็น่าจะหนาวจัด ไปเดินทางกันต่อ นี่ถ้าเราขึ้นทางนู้นนี่ ถ้าเราจองที่พักมาที่พักแบบในคามิโคจิก็จะเนี่ยได้มานอน เป็นรีสอร์ทพวกนี้ แต่เหมือนว่าเขาจองกันข้ามปีเลยนะ
ไม่หรอก กูเห็นเวลาเขาเปิดล่วงหน้า3 เดือนเองมั้ง
ไม่ที่พักมันเปิดจองนานนะ
เหรอ
ไปเดินทาง สรุปไปไม่ถึงไหน <laughs> นั่งซื้อกาแฟนั่งจิบกาแฟ ตรงที่พักข้างๆนี่เนาะ แต่โหดูวิว ดูวิวฮะ นี่ วิวคามิโคจิเลยโหสวยมาก วิวสวยมาก มาชนแก้วชนแก้ว ถ้าอยากจะรู้ว่าใครเป็นคนไทยนะครับ ถ้าสั่งกาแฟไอซ์ในอุณหภูมิ10องศาเนี่ย มีแววว่าเป็นคนไทยสูง สวยมาก
แบบเร่งลง
เหมือนข้างหน้าตรงนู้นน่าจะสะพานกระปะแล้ว
ใช่ที่เห็น
น่าได้นิดเดียวไป มันเดินข้างล่างนี้ไปได้เลยไหมนะ
กูว่าไม่ได้วะ มันเป็นเนินหินแน่เลยอ่ะ
เดินไม่ได้งั้นขึ้นทางเดิมแล้วกัน เฮ้ยตรงนู้นมันมีอะไรวะกอง
ค่ารถ
อ๋อถ้ารถอยู่ตรงนู้น เราก็ต้องขึ้นตรงนู้นถูกไหม
เหยียบ
โอเค
คิดว่ามุมไหนของกระเป๋าสวยถ่ายติดสะพานหรือว่าถ่ายไม่ติดสะพาน
กูว่าต้องติดสะพาน
โอเค
ต้องไปดูกัน แต่ก็สะพานมันเหมือนกับองค์ประกอบในรูปที่ดีนะ
อ่า เข้าใจได้
รู้ไหมทำไมเขาถึงตั้งชื่อว่าสะพานกัปปะ
รู้
เพราะว่า
เพราะว่า เมื่อก่อนเขาต้องเอา ของโพกใส่หัวแล้วก็เดินข้าม น้ำกันไปลักษณะเหมือนกับปะ
อืม
แม่
อ๋อ
ผมทำการบ้านมาดี
ผิดครับ
อ้าวไม่ใช่เหรอวะ
เพราะว่ามันคือจุดหมายปลายทางเว้ยพอเราเดินมาถึงแล้วเราก็จะหันหน้ามองกันแล้วบอกว่ากลับปะ
No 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 มันสามารถเดินต่อไปได้มันไม่ได้จบรู้นะ
แล้ว พอมัน พอมันพ้องเสียงกันแล้วกลับป้ากลับป้าเนี่ย
<laughs> No
ไปมาเลยกลายเป็น
เออ
กลับปะ
โอ้ไม่ได้ไม่ได้
ไปถึงกลับบ้านไหม
อันนี้ผมไม่ยอมรับความเห็น
<laughs> ไม่ยอม
เออ
แต่น้ำมันใสมาก
นะตรงนี้สวย ต้นไม้เนี่ยต้นอะไรวะต้นสนเหรอ
นี่สน ใสจนเห็นหินในน้ำ แบบสีชัดเจน ถึงแล้วสะพานกัปปะ ปลายทางที่ทุกคนมากันนะครับ โอ้คนเยอะมากตรงนี้ โอเค หิวมาก ขอไปหาอะไรกินก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ สำหรับสะพานกัปปะนะครับ ก็จะเป็นเหมือนจุดหมายปลายทางนะครับ ที่ทุกคนที่มาเที่ยวคามิโคจิเนี่ยก็จะมารวมตัวกันที่นี่นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะมีร้านอาหารอยู่ 2-3 ร้าน มีร้านขายของฝากเกี่ยวกับแอปเปิลที่เมืองนากาโนะเนี่ยเขาจะ มีชื่อเสียงอยู่นะครับ แล้วก็จะมีร้านคราฟต์เบียร์ด้วย ก็ร้านอาหารทุกร้านคนเยอะหมดนะครับผม ร้านที่ผมได้กินก็จะเป็นร้านโซบะครับ ดูแถวน้อยที่สุดแล้ว แต่อร่อยนะครับ ผมคิดว่าอากาศหนาวๆเนี่ย ได้ซดโซบะร้อนๆ ผมว่ามันทำให้รู้สึกแบบอบอุ่นนะครับผม อร่อยมากๆ แล้วก็สิ่งที่เด็ดที่สุดสำหรับตรงจุดนี้เลย ผมว่าน่าเป็นคราฟต์เบียร์นะ ร้านคราฟต์เบียร์ผมได้ลองไป2แก้ว ผมว่ารสชาติดีมากๆ ทั้ง2แก้วเลยนะครับผม แล้วก็จุดถ่ายรูปตรงนี้ก็จะคนเยอะมากๆ มีคนเต็มตลอดเวลานะครับ ก็ ลองเลือกๆเล็งๆมุมกันดูนะครับ ไปแล้วก็กำลังจะเดินกลับ ไปขึ้นรถ มันจะมีท่าบัสตรงกัปปะบิดเลยนะ เป็นไงบ้างครับวันนี้
ดีครับ
สวยนะ สวยกว่า ในรูป สวยกว่าที่คิด สวยกว่าที่คาดหวังอะ คือเป็นที่ที่ คิดว่าถ้ามาแล้วทุกคนน่าจะประทับใจ
รูปมันถ่ายแล้วดูเล็กไงความจริงมันใหญ่
เออ มันสวย มันคือมันสวยมากอะ คือเราเห็นรูปมันก็ว่าสวยแล้วอะ เราก็ไม่คิดว่าของจริงมันจะสวยกว่าในรูป ก็เดี๋ยวจะไปขึ้นรถบัสกลับไปที่ สถานีที่เราขึ้นตอนแรกใช่ไหม
เออกลับทางเดิม
โอเค ก็น่าสักชั่วโมงกว่า จะบอกว่า เบียร์คราฟที่ขายตรงกับปาบิดเนี่ยคือ ดีมาก ชิมตัว Pilsner ไปคือ fruity สุดๆ ใครชอบเบียร์ กลิ่นผลไม้หน่อยนะถูกใจแน่นอน
กูว่าได้วัดบ่ายสอง
บ่ายสองฮะ
เพราะมันมีประมาณชั่วโมงละคัน40 นาทีพักอย่างเงี้ย
ก็บ่ายสองก็บ่ายสอง ถึงเมืองก็ เท่าไหร่วะ5 โมงแน่เลย เอ้ยไม่ถึงวะ
บ่ายสองอะถึงประมาณบ่ายสามกว่าถ้าปกติอะ เราจองไว้มันจะถึง4 โมง บ่ายสองสี่สิบจะถึง4 โมง
โอเค เผื่อกลับไปปราสาททัน ว่าจะไปปราสาทมัตสึโมโตะ ไม่รู้ว่าทันหรือเปล่า
ทันนะไม่รู้แต่มีรถหรือเปล่า
<laughs> ว่างหรือเปล่าประเด็น ก็ขอบคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ ไว้มีโอกาสได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นครั้งหน้าเมื่อไหร่ก็ จะถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะครับ ทริปหน้าของผมเนี่ย จะไปฮอกไกโดช่วงปลายปีนะทุกคน ยังไงก็รอติดตามกันได้ขอบคุณครับ